สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูตอบลูนะคะ แล้วก็วิธีการทำให้ตอบลูแตกหน่อง่ายๆนะคะ เป็นการเพิ่มจำนวนง่ายๆด้วยการปาดยอดนะคะเพื่อนๆ อย่างถ้าเพื่อนๆมีตอบลูนะคะ ที่กราฟไว้หรือว่าปลูกไว้นะคะ แล้วก็เขาไม่ยอมแตกหน่อนะคะ เพื่อนๆอยากจะให้เขาแตกหน่อเนี่ยหน่อนะคะ เพื่อนๆจะต้องทำการปาดยอดของเขานะคะ โดยการปาดแบบนี้เลยนะคะ ระวังหนามของเขานิดนึงนะคะ ปาดเอาตามความสูงที่เพื่อนๆกะเอาไว้เลยนะคะ ใช้มีดใหญ่หน่อยนะ เนี่ยค่ะ ปาดออกมาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะทาปูนแดงนะคะ เพื่อที่จะให้เขาไม่ติดเชื้อนะคะ แล้วก็ส่วนของ เอ่อยอดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถหั่นแล้วก็เอาไปกราฟก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆจะเอาไปปลูกนะคะ ก็เพื่อนๆก็ทำการทายาเร่งรากนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรขอทายาเร่งรากก่อนนะ เราจะทำการทายาเร่งรากให้เขานะคะ เพื่อที่จะให้รากของเขามาไวๆนะคะเพื่อนๆ ทาให้ทั่วแผลเลยนะคะ ทาขณะที่เขายังสดอยู่นะคะยาเร่งรากนะคะ ทาให้ทั่วแผลเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็วางผึ่งเอาไว้นะคะ สัก เอ่อ สำหรับตอบลูเนี่ย สักอาทิตย์หนึ่งถึงหนึ่งเดือนก็ได้นะคะ ให้รากเขามาแล้วเราค่อยเอาไปปลูกนะคะ ในส่วนของ แผลที่เราปาดเขาเนี่ย เราจะทาปูนแดงก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีปูนแดงก็สามารถที่จะปล่อยให้เขาแห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวแผลเขาแห้งดีเขาก็จะแตกหน่อนะคะ แต่อย่าให้โดนน้ำนะคะ แผลที่เราเพิ่งปาดอย่าให้โดนน้ำนะคะ แล้วก็แผลแผลของต้นต้นนี้ก็ส่วนของยอดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปชำนะคะ ไปปลูกก็คือเราเราอย่าให้เขาโดนน้ำนะคะ เราเอาไปวางไว้ในจุดที่ มีแสงแต่ไม่มีแดดนะคะ แดดส่องไม่ถึงนะคะ ในโรงเรือนก็ได้นะคะ ให้เขาเอ่ออยู่อย่างนี้แหละนะคะ สักเดือนหนึ่งนะคะ รากของเขาจะมาสักสาม อย่างอย่างน้อยก็อาทิตย์หนึ่งอะเอามาปลูกได้นะคะ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยมุมเกษตรแนะนำนะคะ ว่าเราวางไว้เป็นเดือนเลยนะคะ วางไว้จนกว่ารากเขาจะมานะคะ เราก็สามารถที่จะเอามาปลูกได้แล้วนะคะ แล้วก็ พอผ่านไปสักพักหนึ่งเขาจะแตกหน่อนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มุมเกษตรได้ทำการปาดยอดเขาไปนะคะ แล้วก็หน่อตรงนี้ก็คือมุมเกษตรตัดไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ตัดเอ่อคือเขาแตกหน่อมารอบหนึ่งนะคะ มุมเกษตรก็ตัดเขาไปไปชำเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขากำลังจะแตกสองหน่อนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาโตไวๆนะคะ ก็เอ่อตัดทิ้งตัดหน่อเลือกเลือกไว้แค่หน่อเดียวก็ได้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เอ่อ อีกหน่อหนึ่งเราก็เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆ เอ่อ ไม่ ไม่รีบนะคะ ก็ไว้สองหน่อเลยก็ได้นะคะ แต่สองหน่อเขาก็จะโตช้านิดหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ทำการปาดยอดของเขานะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็อืมเริ่มโตแล้วนะคะ มีปัญหาเรื่องราสนิมนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรต้องทำการรักษาเขานะคะ เพื่อนๆ เขาลามช่วงฤดูฝนนะคะ ส่วนช่วงนี้เนี่ยก็คือ เอ่อ แดดมาอะไรมาดีนะคะ เขาก็เริ่มหายแล้วนะคะ แผลเขาไม่ลามแล้วนะคะ ตอบลูเป็นตอที่สวยนะ สีฟ้านะคะ ผิวฟ้านวลๆนะคะ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มุมเกษตรได้ปาดเอาไว้นะคะ ต้นนี้เหลือไว้สองหน่อนะคะ สองหน่อปุ๊บเนี่ยเขาจะโตช้านะคะ แต่ว่าโตสม่ำเสมอมากนะคะ สวยมาก เราสามารถที่จะเก็บไว้ประดับได้เลยนะ สำหรับตอนนี้นะคะ ตอนนี้เกิดจากการชำหน่อนะคะ ชำแล้วก็เขาก็เอ่อพอเขาโตขึ้นมุมเกษตรก็ทำการปาดยอดนะคะ จริงๆแล้วหน่อขนาดนี้นะคะ เราสามารถที่จะตัดไปชำได้แล้วนะคะ การตัดเขาไปชำนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยง่ายๆนะคะ ก็คือเราจะทำการตัด ตัดเขาแบบนี้นะคะ ตัดออกมานะคะ แล้วก็เราก็ทำการทายาเร่งรากเช่นกันนะคะ หน่อขนาดสักสี่ สามถึงห้านิ้วนะคะ เราสามารถที่จะตัดไปชำได้แล้วนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีรากตัวเองนะคะ รากตัวเองเลี้ยงเขา แล้วก็ต้นแม่ของเขาเนี่ยจะได้แตกหน่ออีกนะคะ ก็เป็นการย่นระยะเวลาในการทำจำนวนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆ ต้นนี้นะคะ จะเป็นต้นที่เกิดจากการชำหน่อนะคะ ทำเอ่อหน่อที่มุมเกษตรตัดมาจากตรงนี้ค่ะ มาชำนะคะ ตอนนี้เขาก็โตมากแล้วนะคะ สำหรับต้นนี้เนาะ ก็ชำหน่อก็ง่ายๆนะ สำหรับตอบลูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีตอนะคะ ที่ยาวประมาณนี้นะคะ คาดว่าเรา เราปาดออกมาเนี่ย จะได้สัก สองนิ้วถึงสามนิ้วนะคะ สามารถที่จะปาดออกมาเพื่อที่จะเอาเขาไป เอ่อ ชำได้เลยนะคะ ส่วน เอ่อ ต้นแม่หรือว่าตอที่เรา ส่วนโคนที่เราไม่ได้ตัดมาเนี่ย เราก็จะไว้ให้เขาแตกหน่อนะคะ แล้วก็เราก็จะมาเก็บหน่อในภายหลังนะคะ ทุกครั้งเราควรที่จะทายาเร่งรากนะคะ โดยเฉพาะพวกที่แผลใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มียาเร่งรากนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องทาก็ได้นะคะ สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้อง อืม วางให้แผลเขาแห้งดีก่อนนะคะ แล้วเราค่อย เราค่อยเอาเขามาปลูกนะคะ จะให้ดีก็คือเรารอให้เขามีรากแล้วเราค่อยเอามาปลูกเนาะ ส่วนแผลของตอนี้เนี่ยก็คือถ้าเรามีปูนแดงเราก็ทาด้วยปูนแดงนะคะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็เอาวางไว้ในจุดที่เขาไม่โดนน้ำนะคะ ถ้า ถ้าเขาโดนน้ำเขาก็มีโอกาสที่จะเน่าได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะวางในจุดที่ไม่โดนน้ำนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำจำนวนก็สามารถปาดได้นะคะ ก็คือเราปาดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแตกหน่อเหมือนต้นนี้นะคะ อ่า เห็นไหม สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากปาดก็คือเขาก็จะโตเรื่อยๆนะคะ สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอเขาอยากแตกหน่อเขาก็จะแตกหน่อออกมาจากตาตรงนี้นะคะ แต่ว่าจะช้านะคะ ช้ามากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำจำนวนก็ควรที่จะปาดเขาเลยนะคะ แล้วหน่อเขามาเนี่ยถ้าอยากจะให้โตไวๆนะคะ เราก็เหลือแค่หน่อเดียวเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นสองหน่อแบบนี้ เวลาเขาเกิดเป็นสองหน่อแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆก็ทำการสะกิด สะกิดหน่อนี้ทิ้งไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ต้นแม่เขาเนี่ยส่งอาหารให้กับหน่อนี้หน่อเดียวนะคะ เขาจะโตไวมากนะคะ โอเค วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมา ดูการ ทำจำนวนนะคะ ตอบลูด้วยการ เอ่อ ปาดยอดนะคะ ง่ายๆแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้า มุมเกษตร เอ่อ หน่อชุดนี้นะคะ เขาเจริญไม่สิ หน่อชุดนี้เขามีรากนะคะ มุมเกษตรก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เราจะมาปลูกตอบลูไปพร้อมๆกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะที่ เคยรักษาตอบลูนะคะ เป็นราสนิมแบบนี้นะคะ โดยการไม่ใช้เคมีเนี่ย เอ่อ แบ่งปันมุมเกษตรบ้างนะคะ เพราะว่ามุมเกษตรเนี่ยจริงๆไม่อยากจะใช้เคมีเลยนะคะ แต่ว่าก็จำเป็นนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถึงฤดูฝนปุ๊บเนี่ยก็คือราสนิมก็จะลามนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการรักษาราสนิมในตอบลูหรือว่าตอสามเหลี่ยมนะคะ ก็แบ่งปันให้มุมเกษตรบ้างนะคะ โอเค วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ